สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดินริมตลิ่งแม่น้ำป่าสักสไลด์ดึงบ้านสามหลังพังเสียหายวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพจากโทรศัพท์มือถือของชาวบ้านถ่ายคลิปขณะที่บ้านไม้สองชั้นถูกดินริมตลิ่งแม่น้ำป่าสักสไลด์ดึงบ้านลงแม่น้ำป่าสักโดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาชาวบ้านริมตลิ่งแม่น้ำป่าสักต้องขวัญผวาเมื่อเกิดดินบริเวณริมตลิ่งในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลนาโฉงอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเกิดสไลด์ดึงบ้านเลขที่สี่ของนางสมคิดหญิงเหล็กอายุห้าสิบปีและบ้านลูกชายที่ปลูกอาศัยอยู่ติดกันอีกหนึ่งหลังถูกดึงลงแม่น้ำป่าสักพังเสียหายรวมสองหลังนางสมคิดเล่าว่าขณะเธอไปเก็บผักฝั่งตลิ่งข้างบ้านสังเกตเห็นต้นกอไผ่หักดังสนั่นตอนนั้นหันไปมองเห็นกอไผ่บริเวณนั้นถูกดินริมตลิ่งดึงลงไปในแม่น้ำที่อยู่ติดกับบ้านซึ่งขณะนั้นมีลูกสาวและลูกสะใภ้อยู่ในบ้านสองคนเมื่อตนเองเห็นท่าไม่ดีจึงให้แฟนเรียกให้ทั้งสองรีบหนีออกจากบ้านได้ทันไม่นานดินสไลด์ดึงบ้านลงแม่น้ำพังเสียหายล่าสุดหน่วยงานในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบบ้านขนย้ายข้าวของไว้ในที่ปลอดภัยและช่วยเหลือครอบครัวของนางสมคิดและลูกชายที่ปกติอาศัยอยู่รวมทั้งสองหลังรวมสิบเอ็ดคนปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตรายขณะที่คลิปชาวบ้านถ่ายบริเวณริมตลิ่งติดกับพื้นที่วัดหงดาราวาสซึ่งอยู่พื้นที่ใกล้กับบ้านที่ดินสไลด์จากคลิปจากโทรศัพท์มือถือจะเห็นว่ามีเสียงหักโค่นของต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งเป็นต้นยางนาอายุหลายร้อยปีถูกดินสไลด์ดึงลงน้ำพร้อมทั้งรูปปั้นพญานาคได้รับความเสียหายและยังไม่มีทีท่าว่าดินบริเวณดังกล่าวที่อุ้มน้ำจะหยุดสไลด์ลงไปในแม่น้ำป่าสักเนื่องจากบริเวณนี้ก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมสูงซึ่งอาจทำให้ดินบริเวณดังกล่าวที่แช่น้ำอยู่นานเกิดอ่อนตัวประกอบกับอุ้มน้ำทำให้เกิดดินริมตลิ่งแม่น้ำป่าสักสไลด์ดึงบ้านของชาวบ้านเสียหายดังกล่าวล่าสุดตลิ่งทรุดดินสไลด์ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านยางอำเภอเสาไห้อีกหนึ่งหลังรวมทั้งหมดตอนนี้สามหลังยังไม่สามารถทราบรายละเอียดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ